เอาละครับก็สวัสดีนะครับสวัสดีมิตรแฟนคลับ B Yut Studio ทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็หลังจากที่ห่างๆกันไปนานนะครับผมติด ภารกิจไม่ติดภารกิจเลยครับมันขัดข้องทางด้านเน็ตนิดนึงนะครับผมก็ไม่ได้ลงมาก็หลายวันอยู่นะครับผม ก็วันนี้เราก็จะมาจัดนักเตะ full ลาลิก้า XI กันนะครับผมคือทุกตัวที่เคยอยู่ลาลิก้าก็จะจัดทั้งหมดเลยนะครับก็ประกอบไปด้วยเกกาซิยัสนะครับผมมี แผงแบ็คฟูลของมัดล้วนเลยนะครับมีเดดี้คาปาคาวนะครับคาปาคาว นี่นะครับที่ยืนแบ็คขวานะครับแบ็คซ้ายมันใช้เป็นนาโชนะครับ จริงก็เป็นเซนเตอร์แหละนะครับแล้วก็วารานนะครับแล้วก็ซิโกรามอสกลางรับเป็นคาซิมิโร่ของแมนยูนะครับแต่เขาก็เคยอยู่ลาลิก้ามาก่อนนะครับแล้วก็มีเลโอเนลเมสซี่นะครับของปารีสเขาก็เคยอยู่ลาลิก้ามาก่อนนะครับแล้วก็อลิส โบเบน่านะครับ แล้วก็มีโรดิโก้นะครับรู้จักกันอยู่แล้วซูฟาตินะครับแล้วก็โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นะครับเดี๋ยวมาดูทางด้านตัวสำรองกันบ้างนะครับก็จะมีเนย์มาร์นะครับผม big time นะครับแจกฟรียังมีเมมฟิสเดอร์ไปด้วยนะครับมีอเล็กซิสซันเชสนะครับแต่คนอาจจะไม่ทันนะครับแต่ผมบอกไว้ก่อนเลยอเล็กซิสซันเชสนะเขาเคยอยู่กับบาร์เซโลนานะครับเขาก็ก่อนจะมาค้าแข่งกับอาร์เซนอลนะครับก็อยู่บาร์เซโลนามาก่อนนะครับแล้วก็มีเซอร์จิโอ โบสเกสนะครับล่าสุดก็ได้แฟนสตั๊ดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสาเซอร์โบสเกสนะครับผม แล้วก็มีอันโตนิโอรูดิเกอร์นะครับมีเอเดนอาซานะครับแล้วก็มีเปรดี้ก็มีตัวอื่นอีกเยอะนะครับแต่ว่าผมก็มีแค่นี้จริงๆครับที่เป็นการ์ดสวยๆนะครับผม นะครับมันก็มีหลายๆตัวอีกนะครับก็มีเยอะอยู่นะครับแต่ก็เราจะจัดนักเตะไปประมาณนี้เลยแล้วกันนะก็ฝากนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปตัวต่อไปนะครับก็ขอโทษนะครับที่หายไปนานนะครับแต่ตอนนี้ก็จะลงคลิปอย่างต่อเนื่องนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปเนี่ยจับคู่เลยผม เอาละท่านผู้ชมตอนนี้จับคู่ติดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวจะมาดูนะว่าเจอค่าพลัง 2,719 นะครับก็ เขาก้างสูงเลยนะครับผมในแรงแค่ดิวิชั่น4นะครับสูงเลยนะครับก็เดี๋ยวมาดูโอ้โหเนย์มาร์ไม่ฟิตนะครับเดี๋ยวจะทำการเอาเป็นอาซุบาติลงมาแล้วกันนะครับผมแทนเนย์มาร์นะ ก็ประมาณนี้นะครับมี hole player 1คนแล้วก็ creative playmaker อย่างเมสซี่1คนนะครับเดี๋ยวส่ง โอเคเป็น creative playmaker แล้วกันประมาณนี้ทีมก็มาระบบ 4-1-3-2 นะครับก็เป็น แผนที่แบบต้องคนใจเย็นหน่อยครับที่เล่นนะครับผมเล่นไม่ค่อยได้นะครับแผนนี้ใจเย็นนะครับปกติจะเล่นแผนแบบ ใจร้อนๆหน่อยนะครับมันไปที่แล้วก็เหมือนภาคก่อนนะครับก็จะเป็น 4-3-1-2 นะก็จะเป็นแผนแบบส่วนกับไวๆมันๆนะครับผม ก็แผนนี้ก็จะเป็น 4-1-2-3 นะครับแผนปีกนะครับที่เป็นเบต้าอยู่นะเพราะว่ามันสามารถ stunning เปิดได้นะครับ ไหนใครเล่นแบบแผนไม่มีปีกบ้างนะไหนลองคอมเมนต์มาคุยกันหน่อยนะครับผมมันเล่นได้ไงนะแผนนี้เล่นยากนะถ้าแบบเล่นแผนไม่มีปีกเล่นยากมากเลยนะครับ ก็โอเคนะครับเกมเริ่มนะครับผม ฝั่งเขาเป็นกูเกียรลูกเล่นก่อนนะผมชัวร์เมนดี้ครับออกมาทางอาโนผม ทีมเขาสวยอันสุติตักได้สวยไปที่เอเลเวนะเข้ากลางคาซิมิโลสวยไปดีแล้วลีวานหลุดแล้วโอ้โหแล้วยังได้ไหมยังได้อยู่เล่นแต่มันลีวานไม่ได้โอ้โห ฟูเลยใกล้ไกลยังไม่สามารถขี่ครับผมเมสซี่จับไปไปดีโอ้โหไม่ได้ว่ะ โอ้เลยทีมก็สวนขึ้นมาผมจังหวะนี้ เปปเป้โอ้โหดีว่ะเนี่ยเจอตอนนี้คาบาคาไปดีแล้วโอ้รามอสหมุนตัวนี้อย่าหมุนดี โอ้หมุนตัวเสียบอลเลยรามอส แล้วเป็นเกมสวนกลับของเขาครับที่บูโน่มาที่โรโดแทงช่องนี้รามอสเก็บตัวได้สวยแล้วออกไปสวยนาโช เดี๋ยวยาวมาที่ไอซ์เบอร์น่าจ่ายไปไปดีแล้วเมสซี่มันจะหลุดโอ้โห ชัวร์เมนดี้ครับเก็บเรียบครับผม แล้วทีมเขามาที่เฟร์นันเดสแทงยาวๆมาที่ได้อยู่นาโชสวยแต่ได้ไป สวยและยกไปอ่านสุปติสปีดจะยาวไปและด้านหน้ามีเติมโอ้โหสุปติทำเนี้ยอะไรนั่นน่ะโอ้โหจับบอลกระเด้งเจอแล้วมาสุปติ เฮียสุปติ จับบอลกระเด้งขึ้นมาเจอเลยครับ หรือไม่ก็ที่ เลดนาชูขอยาวๆไปก่อนที่นี่ก็ประกาศ ออกไปสี่เลเมสซี่ครับแมสซี่มีไปดีเหมือนจะวิ่งนำทางแต่ก็ไม่วิ่งครับผม เอาละตอนนี้เราก็ต้องจูนฝีมือนิดหน่อยด้วยนะครับหลังจากไม่ได้เล่นมาหลายวันนะก็ต้องจูนฝีมือนิดนึงนะครับ ไปแล้วไปอีกทีเมสซี่ไม่น่าล้ำครับผมและเปิดเข้ามาใส่ก้อยเลยเล่ๆวันดอฟกี้หูไม่ได้ครับแล้วขาเซมิโลช้าแล้วครับโอ้โหเป็นเกมสุดกับสวยวารานั้นได้อยู่ สวยเวน่าไปที่โอ้โหคาเซมิโร่ครับช้าครับผม และเป็นเกมส่วนกลับของเขาจังหวะนี้โรนัลโดแทงหรือไม่แทงจริงๆครับที่เดเบเล่แล้ว สวย แล้วอลิสเบน่าสวย คาเซ ยาวๆไปลีวานพักก็ได้โอ้โหเมสซี่อีกทีโอ้โหและไปดีทันนะน่ะทันสวยแล้วสปีด ไปเลยเล่นหนีได้ด้วยตอนนี้แล้วเปิดเข้ามาโอ้โหย้อนหลังลีวานเล่นลีวานโค้งแล้วโอ้โห super save โอ้นึกว่าจะเซฟไม่ได้แล้วครับเนี่ย โอ้โห super save เฉยเลยครับผม แล้ว แล้วก็จะส่งขึ้นมาในโรนัลโดมาที่บูโน่และแทงยาวๆมาที่โอ้ไม่รู้จักเหมือนกันตัวนี้ครับ มันชื่ออะไรเดมี่ฟิมปงหรือเปล่าแล้วเปิดเข้ามาลุ้นนี่โอ้โหเข้ามือคาซิยัสครับผม แล้วสั้นๆครับที่เบรดี้ เดี๋ยวยาวมาที่ลิโนเมสซี่ครับผมแมสซี่ล็อกหนึ่งทีโอ้โหไม่ผ่านครับติดดูโนเมนเดฟแล้วก็ส่งมาดิบาริยาแทงยาวมาปัปเป้ พยายามจะไปเองตรงนี้ก็ ดูมันจะ ไปทำควาวหรือเปล่าครับเซรามอสนะ ใช่ครับไปทำความจริงด้วย โอ้แป๊บเป้ว่ากูกิมลุกนะเว้ยเป่าเฮียอะไรน่ะ <laughs> แต่ยาวมาสวยโอ้แล้วก็ตัดได้แล้ว ปัปเป้ โอ้ยมาที่โรนัลโดแล้วไม่อยากจะยัดลูกนี้แม่คาเซมิโร่ครับอ่านออกแล้วผมจากนี้และโอ้โหไปดีแล้วเมสซี่ได้หลุดเมสซี่ไปแล้วเมสซี่ก้าวกลางโอ้โห เดอะลีกครับเหลี่ยมนี้โอ้เดอะลีกบังอยู่แล้วผม โอ้ยังไม่มีประตูเลยครับผมจังหวะนี้ แล้วทีมเขาเซตขึ้นมาอีกครั้งครับที่โรโดตัดหลังคาเซมาสวดและวารานเอาอยู่แล้วผมจังหวะนี้ มาคาเซไปดิเล็บเมสซี่ว่างเลยแล้วยาวๆไปแล้วเมสซี่อีกปัดอีกรอบครับได้หลุดอีกรอบเมสซี่ปาดเข้ามาที่เลวันดอฟสกี้โอเล็ดได้ไหมบวยนะไม่ได้ครับผมโอ้จบครึ่งแรกด้วย 0-0 นะผม โอ้โอกาสค่อนข้างเยอะเลยนะครับวันนี้ ไม่ใช่แค่2ครั้งนะบางทีบุกไปแล้วแต่เข้าฉุบไม่ได้เหมือนกันนะก็มีนะผม มันไม่มีตัวอะไรน่าเปลี่ยนนะผมจะเปลี่ยนโรดิโก้ลงมาแล้วกันนะโอเคโรดิโก้ลงมาเต็มเปดี้นะเอาเมสซี่มาเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกนะครับผม เอาละเชิญมาชมเกมที่หลังกันต่อผมขอตีเด็ดลูกเขียดได้หรือไม่จริงโอ้โหและโบน่าแทงไม่ได้ครับแล้วเป็นเกมสวนกลับ จังหวะนี้โอ้โหไขว้หลังมาสวย โอ้โหปั๊ปเป้ครับพิ้วเลยจังหวะนี้ดิบาเรีย ล็อกเล็กเขาโอ้โหเมสซี่ตัดได้และอ้าวแล้วแทงมาและไปแล้วครับโรดิโก้จังหวะนี้ผมว่า speed หนีเดลิกได้และ speed หนีได้หรือไม่หนีได้ด้วยและจ่ายไปที่เลวันดอฟสกี้ซัดลูนิโอติดตัวและซ้ำไม่เหลือครับโอ้โหอันซูฟาติครับ โอ้เอาจากลูกซ้ำของเลวานไหมผมจากนี้เอาแล้วครับปลดล็อก1ประตูได้แล้วครับจากอันซูฟาติครับแม่นันชมโรดิโก้ตรงนี้ครับวิ่งตัดหน้าเดลิกมาได้ครับและปาดให้เลวานซัดครับแต่ติดเซฟนะผม ก็เป็นอันซูฟาติซ้ำพยายามเฉียบขาดนะผมแต่ถึงเขาจะที่เด็ดลูกเขี่ยไม่ได้หรอกครับอ่านออกอยู่ ตอนนี้ทีมเขาสั้นๆมา ยาวๆลูกนี้ก็ติดแดนนี่ครับปากาแล้วยาวๆไปครับจากนี้ที่เมสซี่แล้วมีโรดิโก้อีกแล้วโรดิโก้โอ้โหโรดิโก้จริงได้หลุดเลย แต่ไม่ได้ผมยังติดดูโนเมนเดสอยู่แล้วเขาจะส่งขึ้นมาดีมาเรียแทงไหมไม่แทงแบบนี้ก็ติดแดนนี่คาปากาอีกแล้วโอ้เก็บเรียบครับวันนี้แล้วจับไปเลยเบอร์หน้ามาที่และแทงอ๋อแล้วครับโรดิโก้อีกแล้วโรดิโก้เป็นที่โรดิโก้ speed นี้เข้าไปและจ่ายไปที่เลวานดอฟสกี้ซัดลูกนี้โอ้โหเซฟไม่อยู่ก็2-0ไปเลยครับผมโอ้ไหลครับผมจากนี้ไหลแล้วครับเอาละเปิดแล้วประตูแรกได้ประตูที่2ก็ตามมาติดๆครับผม โอ้โรดิโก้นี้ครับต้องชมจริงๆครับลงมาเปลี่ยนแปลงเกมได้เยอะเลยครับผมโอ้ แล้วผมไม่น่าจะเปลี่ยนตัวอะไรเลยนะเพราะว่ามันไม่ค่อยฟิตนะครับส่วนอเล็กซิส ซานเชสที่มันฟิตหัวตั้งก็ไม่ได้อัพมา <laughs> เอามาใส่ทีมเฉยๆนะ โอเคนะครับเดี๋ยวรอเขา ปรับทีมนิดนึงครับผม ครับ มาชมเกมกันต่อครับผม โอ้โหเลวานดักได้อีกแล้วแล้วจ่ายไปสวยแทงโอ้โห เวน่าช้าไปหน่อย และเป็นเกมสวนกลับของเขาจ่ายมาที่เอเบเบ้มายืนทางขวาเลยแล้วเจอนาโชโอ้โหผ่านยากมากวิงแบ็กผมสองข้างนี้ผ่านยากสุดๆเลยอ้าวและดุดโอ้โหสุวาติหลุดยาวเลย อานสุวาติด้านในมีหลายคนมากเขาจะเลือกอย่างไรและจ่ายมาที่ลิโอเนลเมสซี่โอ้โหไหลแล้ว 3-0 โอ้โหโอ้เมสซี่ครับลูกนี้เติมมาแต่ด้านหลังเลยครับโอ้โหผมเห็นแล้วครับวิ่งมาดุ่มๆครับผม จัดอันสุวติตบเข้าด้านในหน่อยครับผมจังหวะนี้ก็เป็น 3-0 เลยครับผมเมสซี่คมมากครับตาขวา และตอนนี้ทีมเขาจะแก้เกมอย่างไรครับผมมาที่ดูโนเมเดสมาที่ เล่นอย่างไง สวยครับแล้วแทงมาตรงนี้โอ้โหติดแล้วเดี๋ยวนี้ก็ประคาอีกแล้วโอ้โหเล่นดีจริงวันนี้และเมสซี่อย่างช้าสวยลีวานพักและด้านหนูมีไหลอีกแล้วครับโอ้โหอันสุวติอีกแล้วอันสุไม่ก็มี stamina แต่ไม่ได้อ้าวและบวยหน้าโอ้โหปั๊มไม่อยู่ตรงนี้เป็นเกมส่วนกลับของเขานี่มาแล้วล่ะครับตอนนี้ที่โอซีเป็นจ่ายออกมาที่ไม่รู้จักเหมือนกันตอนนี้และจ่ายมาโอ้เล่นนาโชได้อยู่ ยังคาถานี้มาอยู่และเป็นเกมสวนกลับยังไง โอ้โหและเปปปี้ลูกนี้ประสานงานกันและเป็นเนมายังไงยิงด้วยโอ้โหเลยเออริงฮาลั่นโอ้โหซูเปอร์เทพและเคลียร์ไปก่อนนี่กับคาผมยังผลไหมผลอยู่ตอนนี้สวยเมสซี่ล็อกไปหนึ่งโอ้โหล็อกไม่ได้ครับผมหมด stamina หมดแล้วนะ แล้วเขาสวนขึ้นมาจังหวะนี้โอ้โหเดี๋ยวนี้คาบาคาวเข้าลูกนี้ครับหนักมากครับเอาเลยได้ฟาวเลยเป็นจังหวะได้เปรียบของเรานะโอ้เข้าฉลาดแล้วคาบาคาว และ เลวานพักไม่ได้แล้วครับได้ไปเกมสวนกลับของเขาอีกแล้วครับผมโอ้โหดักไม่อยู่ด้วย แล้วยังไงครับเปิดไหมเปิดไหมเปิดผมว่าน่าจะเปิดโอ้โหเดี๋ยวนี้คาบาคาวเลยโอ้โหดักดีจริงครับวันนี้ โอ้เกมริมเส้นเขาตายเลยโอ้โหเลยเสียบอลแล้วไม่น่าชมครับผมตอนนี้แล้วเปิดยาวๆมาจังหวะนี้แล้วโอ้โหยังจะได้โขกครับแล้ว ยังไงสวยและเลวานดอฟสกี้แทงมาที่สุปติสปีดหนีอาแล้วสุปติมีความเร็วครับสุปติ สุปติล็อกเข้ามาด้านในนิดนึงนิดนึงนิดนึงสวยบวยหน้า และจะไปที่นาโชเติมเข้ามาแล้วเปิดเข้ามาที่บวยหน้าโอ้โหเปิดหนังตัวไปหน่อยครับ แล้วทีมก็จะสวนขึ้นมาอีกครั้งตอนนี้เอาละครับช่วงท้ายเกมแล้วจะตีไข่แตกได้หรือไม่ครับได้แทงยาวๆโอ้โหช่องนี้สวยมากครับ โอ้คาบาคาหมดแล้วครับตอนนี้หมดแล้วก็โดนน่าจะโดนยิงครับโอ้โหเลือดเสาแรกครับ โอ้ถึงเขาตีไข่แตกได้แล้วครับตอนนี้เอาละครับทีมเขาตามมาครับ เอาละครับเอาละครับอึกเอิมหน่อยครับอึกเอิมหน่อยเพื่อน2 ลูกเองใน4 นาทีทำได้ไหมผมว่าไม่น่าได้ <laughs> มันยากมากนะ4 นาที2 ลูกแต่อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับผม บอลกลมลูกกลมๆครับมีลมอยู่ด้านในนะอะไรก็เกิดขึ้นได้ผม เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนตัวสำรองนิดนึงครับส่งอลิซิซันเชสลงมาแล้วกันนะเพราะว่า มันค่อนข้างยืนยากเลยนะครับผม โอเคนี่มาไม่ฟิตก็ต้องลงแล้วผมจากนี้โอเค ประมาณนี้ผมไม่ฟิตก็ต้องลงนะเพราะว่าเอามายืน save ไปหน่อยนะเพราะว่า stamina หมดก็ จะเล่นยากหน่อยนะ stamina หมดก็จะ เขาเรียกยังไงนะลดทอนประสิทธิภาพของนักเตะนะ
Substitutions taking place.
เอาละ ขอที่เด็ดลูกเคลียร์ได้หรือไม่ผมจากนี้เลวันนำทางไปก่อนเลยและแทงไปที่เนมาจูเนียร์และเนมาจูเนียร์แทงช่องนี้โหทีมก็รู้ทันครับเอาตัวมาดักเลย และต่อสั้นๆมาที่เนมา มาที่ริงฮาแลนด์เลเวลาเหลือเท่าไหร่แล้วครับเนี่ยโอ้โหเหลือ1 นาทีแค่นั้นเลวาดานเคลียร์ไปก่อนโอ้โหและเราทำได้ครับฟูลาลิก้า XI นะผมโอ้โห เป็นไงบ้างครับสนุกกันไหมนะครับผมก็ฝากหน่อยกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับด้วยนะครับผมก็ กด subscribe เยอะๆนะครับเหลือแค่85 sub เองนะผมว่าไม่น่าจะเกินพลังคนดูของผมนะ แต่คนดูช่วยแชร์ไปเยอะๆนะครับผมคอมเมนต์มาด้วยเยอะๆนะผมถ้าถึง 1,000 sub เมื่อไหร่นะผมจะทำการแจก ID นะครับใครที่อยากได้ก็คอมเมนต์ไว้นะครับแล้วก็ครบ 1,000 เมื่อไหร่เราเจอกันนะครับผมหน้าเฟซนะโอเค เดี๋ยวเรา ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีนะครับผม